ความเคลื่อนไหวของการลดภาษีนะคะในช่วงสิ้นปีแบบนี้เชื่อเหลือเกินว่าหลายคนก็กำลังมองหาสินค้านะคะทางการเงินที่ช่วยลดหย่อนภาษีหนึ่งในนั้นก็คือตัว ThaiESG นะคะเพราะว่ามีการปรับเงื่อนไขหลายอย่างทีเดียวแต่ว่าเป็นเงื่อนไขที่น่าจะ friendly กับคนที่เสียภาษีมากขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปตามกันนะคะว่ารายละเอียดเป็นอย่างไรในช่วงของ Wealth Alert ค่ะThaiESG นะคะถือว่าเป็นกองทุนที่เข้ามาให้ผู้ลงทุนไทยมีโอกาสลงทุนในหุ้นยั่งยืนนะคะซึ่งก็จะลงทุนตามหลัก E S และ G นะคะอย่างไรก็ตามล่าสุดนะคะในปีนี้มีการปรับเงื่อนไขใหม่นะคะหลักๆก็จะมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันนะคะที่น่าจะเป็น benefit หรือว่าเป็นประโยชน์ให้กับผู้ลงทุนหรือว่าคนที่เสียภาษีนะคะอย่างแรกก็คือการลดเวลาถือครองเหลือเพียง 5 ปีนะคะแล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือเพิ่มวงเงินนะคะเป็น 300,000 บาทนั่นเองนะคะทีนี้ถ้าเราไปดูในรายละเอียดนะคะวันนี้เรารวบรวมมาฝากกันนะคะสำหรับ The Standard Wealth ว่าจริงๆแล้ว ThaiESG เราควรรู้อะไรบ้างก่อนการลงทุนมีอยู่ 5 ข้อด้วยกันนะคะอย่างแรกก็คือ ThaiESG คืออะไรนะคะ Thailand ESG Fund เนี่ยเป็นกองทุนรวมที่เน้นลงทุนในธุรกิจยั่งยืนแล้วก็เป็นทางเลือกสำหรับใครที่อยากลงทุนระยะยาวในกิจการที่เน้นความยั่งยืนและได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีด้วยนะคะซึ่งตัว ThaiESG จะลงทุนในประเทศไทยหรือกิจการโครงการที่โดดเด่นด้านสิ่งแวดล้อมด้านความยั่งยืนแล้วก็มีนโยบายลงทุนในสินทรัพย์อย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างที่ออกโดยผู้ออกที่เป็นภาครัฐไทยนะคะหรือไม่ก็เป็นกิจการที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายไทยทั้งหุ้นพันธบัตรแล้วก็ตราสารหนี้ไทยที่ใส่ใจความยั่งยืนเฉลี่ยรอบปีมากกว่า 80% ของ NAV ค่ะ 2 ก็คือเรื่องของสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะคะข้อมูลอัปเดตปีล่าสุดปี 2567 นะคะตัว ThaiESG เนี่ยปรับเกณฑ์ใหม่แล้วนะคะบุคคลธรรมดาหากลดหย่อนภาษีเงินได้จ่ายเป็นค่าซื้อหน่วยลงทุนเนี่ยลดหย่อนได้สูงสุด 300,000 บาทจากเดิม 100,000 บาทนะคะหรือไม่เกิน 30% ของรายได้แล้วก็ปรับระยะเวลาการถือครองลดลงเหลือ 5 ปีนับจากวันลงทุนหรือว่าวันชนวันจากเดิมที่เป็น 8 ปีวันชนวันก็เหลือ 5 ปีเท่านั้นนะคะนอกจากนี้การขอใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีผู้ลงทุนเนี่ยต้องแจ้งความประสงค์ขอใช้สิทธิ์ลดหย่อนกับบลจ.ภายในวันทำการสุดท้ายของปีด้วยนะคะไม่เช่นนั้นเนี่ยจะไม่สามารถนำค่าซื้อหน่วยลงทุนไปลดหย่อนภาษีได้แต่กรณีที่ผู้ลงทุนเคยแจ้งไว้แล้วก็ไม่ต้องแจ้งซ้ำค่ะเว้นแต่ว่าเปลี่ยนไปซื้อกับบลจ.อื่นก็ต้องให้บลจ.นั้นมาแจ้งซึ่งสามารถที่จะขายคืนได้ก็ต่อเมื่อครบกำหนดก็คือถือครอง 5 ปีวันชนวันนั่นเองนะคะส่วนกำไรจากการขายคืนหน่วยลงทุนหรือว่าตัว Capital Gain แล้วก็เงินได้จากการขายคืนหน่วยลงทุนที่เป็นไปตามเงื่อนไขจะได้รับการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาตามที่กรมสรรพากรกำหนดค่ะ
คำถามต่อมาคือแล้วเราจะเลือกซื้อกองทุน ThaiESG เนี่ยด้วยอย่างไรนะครับส่วนใหญ่แล้วนะครับกองทุน ThaiESG ก็จะมีการมุ่งลงทุนในหุ้นไทยนะครับที่มีการจัดระดับ ESG Ratings ถามว่าทั้งหมดมีกี่บริษัท ก็มีทั้งหมด 228 บริษัทนะครับที่ได้รับการประเมินหุ้นยั่งยืน อย่างไรก็ตามครับการเลือกกองทุน ก็ควรที่จะเข้าไปดูรายละเอียดของพอร์ตการลงทุนของแต่ละกองทุนก่อนด้วยนะครับพูดง่ายไปดูในไส้ของเขาเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงการลงทุนที่กระจุกตัวมากเกินไปก็ควรที่จะไปเลือกกองทุนที่ถือครองหุ้น5อันดับแรกรวมแล้วได้ไม่เกิน 40% ขณะเดียวกันไปพิจารณาร่วมกันกับผลตอบแทนในอดีตที่ผ่านมาซึ่งอาจจะพิจารณาจากค่าของ Sharpe Ratio ที่ยิ่งมากก็จะยิ่งดีนะครับรวมถึงค่าธรรมเนียมกองทุนที่ไม่ควรจะสูงเกินกว่า 2% ด้วยกัน ที่สำคัญครับก็ควรที่จะเลือกกองทุนที่สอดคล้องกับเป้าหมายของตัวเองเช่นกองทุนประเภท Passive ซึ่งนอกจากกองทุนไทยแล้วนะครับกองทุน ThaiESG ยังมีกองทุนประเภทตราสารหนี้และกองทุนผสมอีกด้วยเพื่อให้คนลงทุนสามารถเลือกลงทุนได้ตามสไตล์และความเสี่ยงที่สามารถที่จะรับได้หรือกองทุนที่จ่ายเงินปันผลสำหรับคนที่ต้องการกระแสเงินสดระหว่างทางด้วย ข้อ 4 ครับต้องถือกองทุนเดิมไปจนครบกำหนดหรือเปล่าหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าพวกบรรดากองทุนลดหย่อนภาษีนะครับที่มีกำหนดระยะเวลาถือครองนี้สามารถสับเปลี่ยนกองทุนได้เหมือนกันและสามารถสับเปลี่ยนไปยังกองทุนของบลจ.อื่นได้เช่นเดียวกันแต่นิดนึงนะครับดอกจันอาจมีค่าธรรมเนียมเพียงแต่เงื่อนไขก็คือจะต้องเป็นกองทุน ThaiESG เหมือนกันพูดง่ายเผ่าพันธุ์เดียวกันนะครับท่านไปข้ามเผ่าพันธุ์นี้ไม่ได้ 5 ครับการเลือกนะครับลงทุนอื่นเพื่อลดหย่อนภาษีนอกเหนือไปจากตัว ThaiESG นักลงทุนก็ยังมีทางเลือกลงทุนอื่นๆนะครับ ที่สามารถที่จะใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีในวงเงินรวมกันอีกไม่เกิน 500,000 บาทต่อปีทีนี้เรารู้กันไปแล้ว 5 ข้อยังมีข้อมูลต่างๆนะครับที่นักลงทุนเองควรที่จะพิจารณาเพราะเราไม่จำเป็นต้องซื้อกองทุนจนกระทั่งเต็มวงเงินเพื่อที่จะใช้สิทธิ์โดยสรุปรวมแล้วครับกองทุน ThaiESG สามารถเป็นตัวเลือกนะครับหนึ่งในหลายนะครับในการลงทุนที่ตอบโจทย์ทั้งแง่การลดหย่อนภาษีสนับสนุนที่ธุรกิจที่มีความยั่งยืนและสร้างผลตอบแทนที่ได้ดีในระยะยาวทีนี้ท่านตัวท่านสไตล์ไหนวัตถุประสงค์เป็นอย่างไรอันนี้ก็เลือกให้เหมาะสมกับตัวเราเอง risk profile และอื่นๆด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าช่วงในโค้งสุดท้ายนะคะ หลายคนก็หาสินค้าทางการเงินนะคะ เพื่อใช้ในการลดหย่อนภาษีนะคะ จริงๆ เป้าหมายเราเนี่ยอาจจะใช้เพื่อลดหย่อนภาษี แต่อย่าลืมว่าจริงๆ แล้วเราควรใช้เป้าหมายการเงินมาเป็นที่ตั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนใน SSF RMF ThaiESG หรือแม้แต่เรื่องของประกันนะคะ แล้วก็อีกหลายอย่างทีเดียวนะคะ ส่วนใครมีคำถามนะคะว่าเอ๊ะแล้วตัวเองจะใช้สิทธิ์ได้เท่าไหร่นะคะพอดีมีเพจกันหนึ่งเพจหนึ่งนะคะเขาทำข้อมูลมาพี่วิทย์
เพจนี้ดีดี
<laughs> ขออนุญาตนะคะ พอดีเห็นเป็นประโยชน์ก็เลยขออนุญาตมา
พี่เชื่อเดี๋ยวได้อ่านชัดๆ Wealth Me Up
โอ้โหสุดยอด
เพจนี้
<laughs>
ตามเลยเนี่ย Wealth Me Up อ่ะ
ขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวเขามาเก็บค่าโฆษณาจะยุ่งนะคะ
อ๋อเหรอนี่ถามหน่อยตารางนี้กำลังบอกอะไรเรา
ใช่ กำลังบอกว่าเราเงินเดือนข้างบนเนี่ยเท่านี้เนี่ยนะคะ เราใช้สิทธิ์แต่ละผลิตภัณฑ์ทางการเงินได้เท่าไหร่ ในวงเงินสูงสุด เพราะว่าจะได้ไม่ซื้อเกินสิทธิ์ เพราะอย่าลืมว่าพวกลดหย่อนภาษีถ้าบางอย่างนะคะ SSF RMF ThaiESG เกินสิทธิ์เนี่ยนะคะ ผิดเงื่อนไขเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะโดนเรื่องของตัวภาษี จากการขายจากการทำกำไรได้ แต่ว่าประกันซื้อเกินสิทธิ์ได้ไม่เป็นไรนะคะแล้วก็จะได้เห็นด้วยว่าด้านล่างเราจะได้เงินคืนภาษีเท่าไหร่นะคะ ยิ่งรายได้สูงถ้าเราใช้สิทธิ์ในการลดหย่อนเต็มวงเงินละกันนะคะ ก็จะได้เงินคืนภาษีค่อนข้างสูงนะคะ อาจจะเป็น 6 หลักไม่ว่าจะ 100,000 200,000 หรือ 300,000 เลยก็ได้ด้วยเหมือนกันดังนั้น ก็เลยอยากให้ศึกษาเรื่องนี้เอาไว้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ก็เลยนำมาแชร์ให้แฟนๆ Morning Wealth ด้วยค่ะ
อย่างน้อยที่สุดก็จะได้พอเห็นได้นะครับว่าแล้วเราเนี่ยเป็นเท่าไหร่เพดานของเราเท่าไหร่ช่วยกันดูได้ไม่ต้องไปคิดเอง
ถูกต้อง
เอาตารางนี้มาดูเลยไปโหลดที่ไหนนะจ๊ะเนี่ย
เพราะหลายคนไม่รู้นะ <laughs> ว่าภาษีที่เสียปีปีหนึ่งเนี่ยอย่างสมมติรายได้แบบ 80,000 เนี่ยปีหนึ่ง 70,000 กว่า รายได้แสนหนึ่งแสนกว่ารายได้ 200,000 เสียภาษีเป็น 400,000 อย่างเงี้ยนะคะ ถ้าลดหย่อนได้ก็น่าจะดีค่ะ
นะครับอันนี้ต้องฝากไว้นิดนะครับเพราะว่ามันสำคัญมากตรงที่ว่า คนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนเริ่มต้นไม่รู้เอาการลดหย่อนเป็นที่ตั้ง ไม่ได้ตั้งใจเลือกเลยนะครับ หนึ่งนั้นคือ นะไม่รู้เรื่องเลยรู้แต่แค่ว่าได้สิทธิ์ก็ทำ แต่โดยที่ไม่รู้แล้วเดินเข้าไปถามเขาว่าไงรู้ไหมครับ ซื้อกองไหนดีครับกองไหนก็ได้พี่เลือกให้ผม
อ๋อ
เพราะเราต้องการสิทธิ์ในการหักลดหย่อนแล้วไม่รู้เรื่องเลยนะครับ
อ่าฮะ ค่ะ
คือรู้แต่ว่าตัดไปแล้วก็จ่ายเงินให้กับสรรพากรน้อยลง <laughs> แต่ว่าในไส้ใช้เวลากับมันนิดหนึ่งศึกษานิดหนึ่งแล้วจะเป็นประโยชน์เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกเหมาะกับเราเราได้ capital gain ด้วยเราสามารถหักลดหย่อนได้อันนั้นน่าจะดีกว่า spend time ใช้เวลานิดหนึ่งวิธีที่ดีคือการติดตามข่าวสารข้อมูลเช่นกรณีของ Morning Wealth แบบนี้เป็นต้นนะครับ
ถูกต้องเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ